ขอให้พระองค์เพียบพร้อมเป็นพระราชาผู้ทรงธรรมที่จะสืบทอดพระภาระของฝ่าบาทพะยะค่ะ
ถ้าถูกฟันบาดเจ็บต่อให้ต้องคลานก็ต้องคลานไปให้ถึงถ้ำในป่าลึก
เพื่อไม่ให้ถูกคนจับได้เนี่ยเหรอ
อืม
กลัวว่าเจ้าหิวตายหรือว่าขาดน้ำตายต่างหากแล้ว
อืมเวลาหิวน้ำก็ดูดน้ำจากใบหญ้า
ไม่ก็ก้อนหินปีอะ
จำไว้ และถ้าจำเป็นจริงๆนะแม้แต่ฉี่ของตัวเองก็ต้องกิน แต่ถ้าขยับตัวไม่ได้อืมไม้เมเปิลเนี่ยแหละดีที่สุดเอามีดตัดตามไม้ออกจะมีน้ำหวานๆไหลออกมา อืม จำไว้
เด็กที่ฝึกกายกรรมกินไม่เยอะอย่างเจ้านะกินของพวกนี้ก็อยู่ได้เป็นเดือนๆแล้วล่ะ
อืม ถ้าหากไปเจอช่วงหน้าแล้ง เปลือกชั้นในก็เอามาอมได้อืมอืม ทรงศึกษาคัมภีร์จตุรปกรณ์แล้วทั้งยังศึกษาวิชัยสงครามแก่แม่ทัพวังโฮต่อไปกระหม่อมจะถวายการสอนเรื่องหานเฟยจือให้
ข้าเคยอ่านมาหลายรอบแล้วล่ะ
เช่นนั้นอะไรเรียกว่าศิลปะการปกครอง
เจ้าแผ่นดิน ปกครองประชาชนต้องมีกฎหมายก่อน ต้องทำให้ขุนนางและประชาชนไม่กล้าที่จะทำผิดกฎหมายจึงจะมีอำนาจ การปกครองขุนนาง จะต้องมีกลวิธีประกอบ
การถูกฟันไม่ใช่เรื่องน่ากลัวที่น่ากลัวคือความหิวจะเป็นงูหนูหรือไส้เดือน ขอแค่กินได้เจ้าต้องกินทุกอย่าง
โอ้
제발 눈길도 주지 마요. 모래바람 같은 날들에 아무것도 내게 주지 마요.
내 마음 하나 접어두고 내 눈물 하나 숨겨두고 처음 본 것처럼 낯선 사람처럼 지나가요. 그래야만 해요. 나 혼자서 사랑을 말하고 사랑을 보내고 혼자 쌓은 추억에 겹겹이 눈물이 배어 먼 곳에
นั่นมันเรื่องตอนเด็กๆ
있 어도 그대 행복
จะว่าไปแล้ว องค์ชายโฮดงก็น่าสงสารออก
나의 사 랑을 가슴 깊이 묻어요.
จ้ะจ้ะจ้ะ
องค์ชายโฮดงคงไม่ใช่ทางนี้นะ
นางไม่มีทางหนีได้เร็วอย่างเงี้ย ต่อให้มีวรยุทธ์แต่นางก็เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่ง
ทางไปแม่น้ำมาจาพระมเหสีชำนาญเส้นทางดีกว่าเรา ถ้าแม่ทัพก็ตามหาทั่วรัศมียี่สิบลี้แล้วเราควรจะตามหานอกรัศมีนี่
ไม่ถูกหรอก นางยังหนี ไม่พ้นไปจากที่นี่แน่แน่ ย่า
พระมเหสี
ยังดึก ดูสามีที่ข้าอุ้มท้องลูกเขากำลังทำอะไร เพื่อจะฆ่าข้า ถึงกับส่งลูกเมียเก่ามา ก็จริง ข้าไปหลอกลวงเขา เพราะไม่มีทางเดินให้ข้าถึงได้หลอกเขา นี่เหรอคนที่เป็นสามีภรรยามายี่สิบปีนะ
ต้องเข้มแข็งเอาไว้ เราจะต้องข้ามแม่น้ำหมาจาไปให้ได้
ข้าต้องไม่ตาย ข้าจะต้องมีพระโอรสวางตรงหน้ามูยุนให้ได้ ข้าจะต้องเห็น ลูกข้าขึ้นเป็นพระราชาโกคุรยอคนต่อไป เราไปหายอรังกัน
เราอุตส่าห์หนีจากปากเสือได้จะกลับไปได้ยังไงเพคะ
ตอนนี้คนที่จะช่วยชีวิตลูกข้าได้ ก็มีแค่ยอรังเท่านั้น
นี่มันอะไรกันฮะ
พระมเหสีเสด็จมา เพื่อจะขอพบองค์หญิงเพคะ
ตอนนี้นางอยู่ที่ไหน
ทหารโกคุรยอทั้งกองกับตามหาผู้หญิงคนเดียวไม่เจอได้ยังไงเหรอ
ฝ่าบาท
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ต่อให้ประวัติศาสตร์จารึกว่าข้าเป็นราชาโหดเหี้ยมฆ่าได้แม้กระทั่งเมียของตัวเองข้าก็ยอม ที่ข้าจำต้องทำอย่างนี้ ไม่ใช่ทำเพื่อจะปกป้องโฮดง แต่เพื่อป้องกันไม่ให้โกคุรยอเกิดการนองเลือดต่างหาก ถ้าใครกล้าเข้าข้างเผ่าพีรูมาขอร้องแทนส่งแม่สอนสูอีกแล้วก็ ข้าจะประหารมันให้หมดทุกคน
พระมเหสี
อะไรเนี่ย
องค์หญิง โปรดช่วยข้าด้วย
พี่สะใภ้
องค์หญิงยอรัง แค่เพราะข้ามีลูกตอนแก่ เขาถึงกับจะฆ่าเรา โปรดช่วยส่งแม่ซอสูสักครั้งเถอะ